ตัดเข้าไหม ดูพร้อมกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองนะ
สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวใบเลื่อยชักนะครับของ Milwaukee นะครับเป็นชุด ห้า ใบนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับทั้งชุดเลย แล้วก็มีใบตัดไม้นะครับ อันนี้เป็นใบตัดไม้เลยนะนะครับ ซึ่งปกติผมจะใช้ใบนี้อยู่นะครับ แต่ว่านะครับใบนี้เนี่ยลักษณะฟันอะไรต่างๆ จะแตกต่างจากใบนี้ถ้าเราเห็นนะครับ ใบนี้จะมีฟันที่ หยาบกว่าแล้วก็ยาวกว่านะครับ ถัดมาก็จะมีใบตัดเหล็กนะ สองใบนะครับ ใบใบหนากับใบยาวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็นะครับ จะมี ฟันอยู่ที่ สิบห้า ฟันนะครับ สิบห้า ฟันต่อนิ้วนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยอันนี้จะเป็นใบตัดตัดตะปูในไม้นะครับ ซึ่งสามารถตัดได้นะ ลักษณะฟันจะแตกต่าง จากนะครับใบตัดไม้ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ มันจะเป็นฟัน นะครับที่สามารถตัดตะปูได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เรื่องของการตัด ไม้นะครับว่าไอ้ลักษณะ การตัดไม้เนี่ยนะครับของไอ้ตัวใบใหม่เนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ มันแตกต่างจากใบเก่าของผมหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัดตะปูได้หรือเปล่านะ ผมจะรีวิวสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก็เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ เปรียบเทียบระหว่างไอ้ใบตัดไม้นะครับ ที่ผมเคยใช้ทั่วไปกับใบตัดไม้ตัวนี้เนาะ นะครับ ผมก็จะตัดไม้เนี่ยความหนาอยู่ประมาณสัก สองนิ้วนะครับ ความหนาอยู่บนสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัด ลงมาเลยนะครับ ผมจะใช้ความรู้สึกของผมอธิบายแล้วกันว่าหลังจากลองใช้ดูเนี่ยมันมันมีลักษณะ ความแตกต่างเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะลองตัดเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นใบตัดไม้ทั่วไปที่ผมเคยใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็ประมาณนี้นะ แต่นี่มันเป็นไม้แห้งนะครับ ซึ่งไม้แห้งเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของเศษเท่าไหร่ แต่ผมเคยตัดไม้สดเนี่ยต้องบอกว่าใบเนี้ยเวลาตัดเข้าไปลึกๆอ่ะมันจะมีเศษไม้ค้างอยู่ที่ตัวใบตรงนี้นะครับ แต่ที่ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบกับตัวนี้กับไม้แห้งนี่แหละนะเหมือนกันนะว่าความเร็วหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะการกินนะครับของตัว ใบเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับ ซึ่งใบเราก็ใส่ไปได้เหมือนกันนะครับ เขาจะมีนะครับใส่ได้เลยนะครับ ผมจะลองตัดเลยนะครับ เราลองสังเกตดูนะ ผมจะ ใช้น้ำหนักอะไรต่างๆ การกดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ จะไม่ให้แตกต่างกันนะครับ ผมว่านะ ความรู้สึกตรงๆเลยนะ ตัดไม้แห้งเนี่ย คือมันไม่ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะ ซึ่งผมมองว่าถ้าตัดไม้ไม้สดเนี่ย น่าจะเห็นผลที่แตกต่างเนี่ย น่าจะชัดเจนกว่านะครับ นี่ครับผมไปหากิ่งไม้สดมันนะ เป็นไม้กิ่งมะม่วงนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าตัดไม้สดเนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเริ่มต้นผมขอใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัดไม้สดนะครับ ใช้เป็นตัวนี้เลยเนาะ นี่นะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะครับมาเป็นตัวนี้บ้าง ปกติเนี่ยผมที่ผมเคยเอาไปตัดนะตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาตัดอ่ะ อ่าที่ผมเคยเคยเจอปัญหาเลยคือว่า แต่ตอนนั้นที่ผมตัดต้องบอกว่ากิ่งมันใหญ่กว่านี้นะครับกิ่งในตัวนี้มันใหญ่กว่านี้นะที่ผมตัดอันนี้อาจจะกิ่งเล็กไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาที่ผมเคยเจอหรือเปล่าคือมันจะมีเศษ ของใบไม้ของไอตัวเศษไม้นะครับมันมาติดตรงนี้ทำให้ตัดไม่เข้าเราต้องดึงตัวใบใบเลื่อยเนี่ยออกมาก่อนนะครับลองลองมาดูว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนที่ผมเคยเจอหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะแต่นี่ถือว่าน้อยนะครับเห็นไหม มันจะมีเศษของไอ้ตัว อ่า เศษของไม้ครับเศษของเลื่อยขี้เลื่อยนะครับมาติดอยู่ แต่นี่ถือว่าก็ยังตัดเข้าไปได้อยู่นะเพราะว่ากิ่งมันไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ นี่นะครับผมผมได้กิ่งนี้มาแต่ว่ามันก็ไม่ได้สดเพราะว่าผมเคยตัดไปแล้วตัดทิ้งไว้ประมาณสักเกือบ ครึ่งเดือน ได้แล้วมั้งนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่สดนะครับแต่ผมจะลองตัดให้ดูแล้วกันมันก็ดีกว่าเป็นไม้แห้งนะ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ อ่ะลองตัวนี้ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะ นี่ครับช่วงกลางๆมันจะไม่ค่อยเข้าเห็นไหมมันจะมีเศษไม้เนี่ยมาติดอยู่ตรงนี้นะนิดๆนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดมันเป็นสดๆเลยเนี่ยมันก็ยิ่งจะติดตรงนี้หนาเลยนะครับ ทีเนี้ยมันมันก็ทำได้แต่เราต้องคอยขยับกดมัน เห็นไหมครับมันจะติดอย่างนี้นะ มันจะทำให้เราเนี่ยตัดไม่ได้ มันก็ตัดได้นะ ทีนี้เดี๋ยวไปลองดูตัวนู้นว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะครับมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเราดูนะมันจะไม่ค่อยมีเศษขี้เลื่อยติดอยู่เห็นไหมครับ แต่ผมบอกเลยนะความรู้สึกผมว่า มันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับนะครับทุกคนจริงๆ ก็เอาเป็นว่า ผมมารีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนลองตัดสินใจดูกันเองนะครับว่า มันดีกว่ามากน้อยขนาดไหนนะผมไม่ขอบอกแล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับ การรีวิวการตัดไม้ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองลองหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นตะปูมั่งนะครับผมเดี๋ยวเอาตัวใบตะปูมาลองตัดนะครับ ส่วนของใบตัดตะปูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตะปูเนี่ยมาตีไว้ที่นี่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้เนี่ยใบนี้นะครับ ลองใบนี้เลยนะครับ ตัด เอาเป็นตะปูแบบนี้เลยนะครับสามตัวนะผมจะตีลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะมาดูกันว่าเขาจะ ตัดเข้าไหม ดูนะครับ ดูพร้อมกันนะครับผมก็ยังไม่เคยลองนะ นี่นะครับทุกคน ต้องบอกว่า สุดยอดเลยนะครับตัดตะปูขาดทั้งแท่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ถือว่าไอ้ตัวตัดตะปูเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ นะครับก็สามารถตัดตะปูได้นะครับ ก็ใครมีปัญหาเรื่องไม้ในตะปูอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับใช้ตัวนี้เนี่ย ตัดได้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิววันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะหรือสนใจในอุปกรณ์พวกชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้ต้องขอสวัสดีนะครับ